ครูแอด
ครับ
แจ๋ว
แจ๋วเลยอ่าทุกคนพนมมือจะเข้าสู่บทเรียนแล้ว อ่าพนมมือครับพนมมือทุกคนเลยครับเราจะทักทายกัน อ่านักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดี
สวัสด
ี
ค่ะ
ครับคุณครูสวัสดีครับคุณครู
<laughs>
สวัสดีครับนักเรียนครับอ่า คุณครูมาริโอและคุณครูน้ำค้างนะครับน้ำค้าง อย่าลืมชื่อคุณครูนะจ๊ะเด็กๆอ่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับขนมปังกรอบ ร้องได้ไหมจ๊ะขนมปังกรอบ อ่าเดี๋ยวร้องไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะครับ มิวสิก ยกหัวด้วยครับยกหัวด้วยยกหัวด้วยขนมปังกรอบ มีความสุขในการกินอาหารกินขนม ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อยขนมปังกรอบขนมปังกรอบ
อีกรอบนึง
ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อยโอ้น้องไบรท์น้องไบรท์ตบมือตัวเองหน่อย อ่าใครช่วยครูร้องแล้วอ่าเดี๋ยวเราต้อง ขนมปังกรอบมันมียังไงกรอบไหมมันเหนียวไหม ในเพลงเขาบอกว่ากรอบไหม กินแล้วมันด้วยใช่ไหมกินแล้วกรอบกรอบมันมัน มีความหวานไหมครับ หวานหรือเค็มหรือเปรี้ยว หวานนะครับกินแล้วหวานอร่อยด้วยอ่ะทีนี้เดี๋ยวช่วยคุณครูร้องด้วยนะครับทุกคนเลย ให้เร็วขึ้นเลยนะ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ร้องไปพร้อมกันเลย ช่วยคุณร้องด้วยนะจ๊ะ
เตรียมตัวนะ
เตรียมพร้อม
หนึ่งไป
อ้าว
ขนม
ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย
อีกรอบหนึ่ง
ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย ตื่นเช้ามาทุกคน คึกคักกันหน่อยเด้เด็กๆเออเห็นลุงพล โอ้ ร้องในใจอ่ะ ครูอยากให้เปล่งเสียงออกมานะครับอย่าร้องในใจนะเปล่งเสียงออกมาเลยนะครับเด็กๆ เดี๋ยวช่วยคุณร้องนะขออีกขออีกสัก หนึ่งรอบนะจ๊ะอืมหนึ่งรอบนะครับขอหนึ่งรอบนะครับ อ่าได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับทางนู้นได้ยินไหมครับถ้าได้ยินชูสองนิ้วหน่อยครับ
ได้ได้ยินชัดไหมคะเดี๋ยวพิมพ์
อ๋อได้ยินค่ะโอ้ได้ยินได้ยินขอบคุณครับ
พิมพ์บอกเข้ามาในแชทได้นะคะ
อ่า
ถ้าเสียงเบา
ครับถ้าเสียงเบาพิมพ์บอกได้นะครับอ๋อได้ยินแล้วค่ะอ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้วน้องนิดาบอกว่าได้ยินแล้วนะครับ อ่าผู้ปกครองว่าได้ยิน คุณนึกว่าไม่ได้ยินครับว่าเสียงมัน เหมือนเสียงจะเบาๆนะครับ อ่ะ น้องกู๊ดบอกว่าได้ยินครับโอ้สวัสดีครับ
ขออีก โค้ชแอดขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะขออีกรอบนึงนะครับเด็กๆช่วยครูร้องด้วยนะครับท่านผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆช่วยกันร้องด้วยนะครับ บางคนเด็กเขินนะฮะเขินเขินกล้องอ่า ช่วยครูร้องด้วยนะครับเด็กๆครับสวัสดีครับ อ่าช่วยครูร้องด้วยนะครับ ร้องให้ดังถึงเซ็นทรัลเลย อ้าวขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย โอ้น้องนับตังโอ้มีร้องหลายคนเลยน้องนับตังน้องออกัสก็ร้องโอ้ทุกคนเลยนะครับ อ้าวเสียงตบมือหน่อยตบมือตัวเองตบมือครับ อ่า
ใช่
ฝึกร้องกันทุกคนนะครับเด็กๆนี้ใครช่วยเราครูร้องเนี่ยครูมีคะแนนให้เลยนะครับ นะ ต่อไปเรามาดูเพลงหมีแพนด้ากันหมีแพนด้า เราจะร้องเป็นตัวโน้ตนะครับหมีแพนด้าครูจะมี เนื้อเพลงเนื้อเนื้อเพลงภาษาไทยครับเป็นเขียนเป็นชื่อตัวโน้ตนะครับ อ่าเด็กๆนะครับช่วยครูร้องด้วยนะอันนี้ เดี๋ยวครูจะ ทุกคนต้องช่วยครูร้องนะครับร้องทุกคนเลยว่าที่ครูให้ทำเนี่ยเป็นคะแนนทุกคนเลยนะครับนะหัวข้อต่างๆมีคะแนนให้หมดเลยนะครับอ่าเราไม่ได้เรียนกันเฉยๆนะอืม ต้องช่วยครูร้องนะครับเด็กๆอ่า ต้องช่วยครูร้องนะครับ คะแนนของทุกคนเลย ร้องชัด ร้องได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับช่วยครูร้องนะครับนะครับอ่าร้องผิดร้องถูกไม่ว่ากัน ต้องร้องนะครับฝึกร้องไว้ อ่าดูดูตรงแถวกุญแจซอนนะครับ โดเรมี โดเรมีฟาซอนนะ ซอนฟามีซอนฟามีเรโดนะครูพูด ไกลไว้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วยครูร้องนะครับ
เตรียมตัวนะคะ
เตรียมตัวนะครับ เพลงหมีแพนด้า โดเรมี โดเรมีฟาโซล ซอนฟามี ซอนฟามีเรโด เดี๋ยวช่วยคุณร้องนะครับ
เตรียมตัวนะ
เตรียมพร้อม
ไป
อ้าว โด เรมี โดเรมีฟาซอน ซอนฟามี ซอนฟามีเรโด อ่า ที่จริงเพลงนี้มันจะมีท่าทางด้วยนะแต่ครูถือไมค์ไงอ่าเดี๋ยวเด็กๆไม่ได้ยินครูนะครับ เสียงไม่แตกเหรอครับครับครับเดี๋ยวครูแก้ไขนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวช่วยครูร้องนะครับช่วยครูร้องด้วยนะครับ หนึ่งสองสามอ้าว โดเรมี โดเรมีฟาซอ ซอฟามี ซอฟามีเรโด นึกถึงหมีแพนด้าไว้มันกำลังกลิ้งกลิ้งลงจากภูเขาช่วยครูร้องนะ อ้าว โด เรมี โดเรมีฟาซอ ซอฟามี ซอฟามีเรโด อ่าใครร้องได้หรือยังเอ่ย ใครร้องได้แล้วชูสองนิ้ว มีใครร้องได้โอ้โห น้องเบอร์ลินร้องได้นะครับ น้องไบร์ทร้องได้ได้ร้องได้ร้องได้ น้องซันชายอ่า แต่ว่าทุกคนเริ่มร้องได้แล้วนะครับ ต้องช่วยคุณร้องนะจ๊ะอืมไหนมีใครร้องได้อีกโอ้น้องออกัสร้องได้แน่นอนเลยใช่ไหม อ่ะทีนี้คุณมีวิดีโอนะครับในเพลงหมีแพนด้าที่ทุกคนจะต้องร้องนะครับที่จะต้องเล่นด้วย อ่า ลองไปดู วิดีโอกัน เสียงพระเอกหนุ่มหล่อจากเกาหลี
หนึ่งสอง สาม อ้าว
โด เรมี โดเรมีฟาโซ
หนึ่ง สอง สาม อ้าว
โด เรมี โดเรมีฟาโซ
หนึ่ง สอง สาม อ้าว
โด เรมี โด เรมีฟาโซ
หนึ่งสองสามอ้าว
โด เรมี โดเรมีฟาโซ
หนึ่งสองสามอ้าว
โด เรมี โดเรมีฟาโซ อ่าเราดูรูปมือนะครับ จำรูปมือนิ้วมือเรานะครับที่จะกดกับ เปียโนนะครับอ่า ทีนี้คุณครูจะพาดิวนิ้วนะครับ ให้ทุกคนเด็กๆทุกคนเลยชูนิ้วมือชูมือขวานะครับมือขวา ต้องจำนิ้วมือตัวเองให้ได้นะครับนิ้วโป้งคือนิ้วที่หนึ่ง นิ้วชี้คือนิ้วที่สอง นิ้วกลางคือนิ้วที่ สาม นิ้วนางคือนิ้วที่ สี่ นิ้วก้อยคือนิ้วที่ห้า เราจะออกกำลังกายนิ้วมือกันนะครับอ่า ต้องจำให้ได้นะครับนิ้วที่หนึ่งคือ นิ้วโป้งจะเป็นจะไปวางที่ริมเปียโนโน้ตตัวโด โดนะครับนิ้วโป้งจะวางไปที่ตัวโด นิ้วชี้นิ้วที่สองจะวางไปที่ตัว เลนะครับ นิ้วกลางหรือนิ้วที่สามวางไปที่โน้ตตัวมี นิ้วที่สี่นะครับ หรือนิ้วนางวางไปที่โน้ตตัวฟา นิ้วที่ห้านิ้วก้อย วางที่โน้ตตัวซอน มันจะมี นิ้วนางและนิ้วก้อยจะไม่ค่อยมีแรงกดเลยนะครับเด็กๆต้องพยายามนะครับกดไว้เราจะมาดิวดิวนิ้วกันก่อนนะครับ ให้พูดโน้ตสามครั้งแล้วก็ทำการกดกลางอากาศนะครับกดกลางอากาศแล้วชูมือให้ครูเห็นนะครับตรงหน้ากล้องเลยนะครับอ่าเหมือน น้องอะไรครับ น้องขอบคุณนะน้องขอบคุณนะครับวางเหมือนน้องขอบคุณเลย โอ้ ยิ้ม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 โบกมือบายบายอ่าสวัสดีครับนะ อ่าละครับอ่าเอาวางมือเลยครับสวัสดีครับน้องอะไรเพ่ยเพ่ยนี่ยิ้มหน้ากล้องเลย อ่ะ เตรียมพร้อมนะครับเราจะดิวนิ้วมือนะครับพูดโน้ตสามครั้งนะครับดูตัวอย่างนะโด โด โด แล้วต้องร้องโน้ตด้วยนะครับท่านผู้ปกครองพาร้องด้วยนะครับหนึ่งสองสามโด โด โด โดขออีกรอบหนึ่งครับอ้าว โด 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 ต่อไปนิ้วที่สองเลนะครับ สามสี่ เล เล เลขออีกรอบหนึ่งครับเล เล เล เลโอ้โหน้องตั้งทำได้ต่อไปนิ้วกลางครับมีนะครับ มี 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 ลองโน้ตด้วยนะ ลองโน้ตด้วยอ้าวมี มี มี ต่อไปนิ้วนาง นิ้วที่สี่ฟา ฟา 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 ลองโน้ตด้วยดังๆเลย ฟา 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 นิ้วก้อยซอนครับ ซอน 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 เอาอีก ซอน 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 โอ้โห ตบมือตัวเองหน่อย โอ้ย ดีใจเห็นเด็กๆทำแล้วยิ้มด้วยนี่ โอ้ มีความสุข โอ้โห น้อง น้องตั้ง โอ้โห alert ละ alert alert ดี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 ชอบชอบอ่ะทีนี้เราจะดิวนิ้วมือแบบกดครั้งเดียวนะ เราลองโน้ตด้วยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ โด เร มี ฟา ซอ ลองโน้ตด้วยนะ เอาทำมือให้นิ้วมือให้ถูกด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว โด เร มี ฟา ซอ โอ้ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ น้องครูก้า ผู้ปกครองทำด้วยนะครับ น้องเนปจูนด้วยนะครับ โอ้ย แล้วผู้ปกครองทำด้วยก็ดีเลยนะครับ ทำให้น้องๆได้ ได้ทำด้วย อ่ะทีนี้เราจะไปตามบทเพลงนะครับ ตามบทเพลงนะ ดูคุณครูก่อนนะครับ พอครูบอกว่า อ้าว แล้วทุกคนทำตามนะ อย่าทำก่อนนะ ดูมือก่อนนะครับ โด เร มี พร้อมกัน อ้าว โด เร มี ร้องด้วยนะครับ ร้องด้วยนะ เอาใหม่นะ หนึ่ง พร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว โด เร มี อีกครั้งหนึ่ง โด เร มี อู้หู ตบมือให้ตัวเองหน่อย น้องเบอร์ลินทำถูกต้อง ต่อไป โด เร มี ฟา ซอน ดูนะ ดูคุณครูก่อนนะครับ พอบอกว่า อ้าว แล้วทุกคนทำนะ โด เร มี ฟา ซอน พร้อมกัน อ้าว โด เร มี ฟา ซอน โอ้โห ทีนี้เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น จะเป็นอย่างนี้นะ โด เร มี ฟา ซอน พร้อมกัน สาม สี่ โด เร มี ฟา ซอน อ่า ได้ไหม ได้ไหม ต่อไป ต่อไป เราเอา เอากลับนะ เอากลับนะ ซอน ฟา มี พร้อมกันครับ ซอน ฟา มี ซอน ฟา มี ต่อไปท่อนจบนะครับ จะเร็วมากเลย ซอนฟามีเลโด พร้อมกัน เอ้า ซอนฟามีเลโด ขออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอ้า ซอนฟามีเลโด อ่าทีนี้เป็นเพลงเลย เอาเป็นเพลงเลยนะ ลองดูนะ เตรียมพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สามอ้าว โด เร มี ต่อไปโดเรมีฟาซอน โดเรมีฟาซอนซอนฟามีนิ้วก้อย ซอนฟา มี ยาวๆเลยนะซอนฟามีเรโด ซอนฟามีเรโด อ่าท่อนเดียวพอท่อนเดียว อ่ะท่อนเดียวนะท่อนเดียวโดเรมีโดเรมีฟาซอนพออ่าเตรียมพร้อมนะอาจจะเหนื่อยนิดนึง ครูก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เบลอๆนิดนึงนะครับตื่นเช้านี่ อากาศมันหนาวอุ้ย เอาแค่โดเรมีนะโดเรมีฟาซอนพอนะครับ เอาแค่โดเรมีและโดเรมีฟาซอนนะครับ เอาช้าๆก่อน ฟังสัญญาณ อ้าวโดเรมีโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอนแค่นี้พอนะครับต่อไปโดเรมีนะเตรียมพร้อมนะเริ่มใหม่นะ เรมี โดเรมีฟาซอนต้องร้องด้วยนะครับเอาใหม่นะเริ่มใหม่นะ สองสามอ้อโด เรมีโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอน เริ่มใหม่นะโดเรมีนะครับ อ้าว โดเรมีโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอน รอบสุดท้ายนะ โด เรมี โดเรมีฟาซอน นี่ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วโอ้ ตบมือตัวเองหน่อยครับเก่งมากเก่งมาก ถ้ากดกับเปียโนนี่ไทยมีเปียโนอะไรเนี้ยกดได้นะครับนะไปฝึกซ้อมมาได้ในวิดีโอตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับมาดูหัวข้อริทึมจังหวะของเรา นี่เห็นตัวหยุดไหม โน้ตตัวหยุดมีกี่จังหวะเอ่ยหนึ่งจังหวะนะครับ นี่พร้อมกับคำว่าอึ้งกำมือกำมือแล้วก็อึ้งอ่า อึ้งต้องทำทุกคนนะครับ อึ้งอ่าต่อไปมาดูตัวดำครับตัวดำ โน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ เขาบอกว่าสัญลักษณ์ในการทำมือของเราก็คือปรบมือพูดคำว่าต้านพร้อมกันหนึ่งสองสาม ต้าน หนึ่งสองสาม ต้าน ถ้าอึ้งยังไงอึ้งยังไงกำมือ อึ้ง แล้วต้านยังไงต้าน ต้านนะต้องจำให้ได้ครับมีอึ้งกับต้านนะครับเห็นสัญลักษณ์สีสีม่วงๆเนี่ย เห็นยึกยึกยักยักเนี่ยนะครับ คำว่า ตัวหยุดหรือพูดคำว่าอึ้งนะถ้าเห็นหัวดำๆนะครับพูดคำว่าต้านพร้อมตบมือนะครับ ต่อไปครับอ่าดูต่อไปสไลด์ อ่าอย่าลืมนะครับมีอึ้งกับต้านนะครับ ใครเห็นสัญลักษณ์อย่างเนี้ยต้องจำให้ได้นะ อึ้งเป็นยังไงนะต้านเป็นยังไงนะ อึ้งเหมือนหนอนเลยนี่อึ้งเนี่ยอึ้งกำมือก็อึ้งพูดอึ้งด้วย แล้วก็อ่าเอาใหม่นะ เห็นสีม่วงม่วงไหมครับสีม่วงม่วงนะ ตัวอึ้งนี่ที่ครู วงกลมไว้เนี่ยครับ ตัวนี้คือตัวหยุดหนึ่งจังหวะให้ทุกคนพูดคำว่าอึ้งพร้อมกำมืออ่าพร้อมกัน หนึ่งสองสามอึ้ง อึ้ง พูดด้วยนะต้องพูดนะไม่ใช่อึ้งไม่ใช่ ในใจนะต้องพูดอึ้งออกมาเอาใหม่นะหนึ่งสองสามอ้าวอึ้ง หนึ่งสองสามอ้าวอึ้ง ต่อไปครับโอ้โหดีมากดีมากทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก ต่อไปครับ คำว่าต้าน คือโน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะตัวนี้เขาบอกว่าให้เราพูดต้านพร้อมกับ ตบมืออ่ะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามต้าน หนึ่งสองสามต้าน หนึ่งสองสามต้าน โอ้โห ดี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 มากดีมากอ่าต้องทำนะครับ อึ้งกับต้านแล้วนะสองหกสองอันแล้วนะอ่า มีแค่สองอันนะครับเดี๋ยวเราไปดู นะเราไปดูนะครับ นี่ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงนกยูงเพลงนกยูงนี้มันจะมีแค่ มีแค่คำว่าต้านอย่างเดียวเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อผิดผิด อ๋ออ๋อเออโอเคโอเค อ่ะแล้วเราจะลองทดทดสอบอึ้งนะ นะอึ้งต้านนะ หนึ่งสองสามอึ้ง อึ้ง ต่อไปต้านนะหนึ่งสองสามต้าน อ่าเดี๋ยวครูถามทีละคนดีกว่าถามใครดีนะ อืม น้องโนเบลโนเบลทำได้ไหมคะโนเบลลองอึ้งให้ทำให้ครูได้สิลองทำให้คุณครูดูหน่อยค่ะ อึ้งอึ้งทำยังไงครับ อึ้งหนึ่งสองสาม อึ้งโอ้โหแล้วต้านยังไงครับต้านหนึ่งสองสาม ต้าน ต้านยังไงครับน้องโนเบลต้านได้ไหม ไหนลองต้านให้ครูสิครับหนึ่งสองสาม ต้าน โอ้โห ตบมือตัวเองหน่อยได้ได้ได้ต่อไปเอาผู้ชายมั่งดีกว่าผู้ชาย เอ๊ะผู้ชายคนไหนเนาะ น้องแทนคุณน้องแทนคุณ ต้านยังไงครับต้านยังไง ต้านทำยังไงต้านหนึ่งสองสามต้านโอ้โห อึ้งยังไงครับหนึ่งสองสาม อึ้ง โอ้โห อึ้งอย่างนี้เลยเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยโอ้โห เอาทุกคนเลยทุกคนเลยทำพร้อมกัน ต้านพร้อมกัน ต้านนะหนึ่งสองสามต้าน อืมพูดด้วย อึ้งยังไงครับหนึ่งสองสามอึ้ง โอ้โหตบมือตัวเองหน่อยครับโอ้โหน้องขอบคุณได้แทนคุณก็ได้นะครับน้องตั้งได้โอ้โหได้ทุกคนเลย ได้ทุกคนเลยนะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด อ่ะ กะจะหมดเวลาละอ่ะนะครับก่อนจากกันไปนะครับ ดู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  ครูมี คำถามนี้ด้วยนะครับทุกคนต้องไปอ่านมานะ โน้ตตัวกลม เห็นไหมครับโน้ตตัวกลม อ่าเห็นไหมครับกลมๆอ้วนๆเนี่ยเหมือนคุณครูมาริโอเนี่ย โน้ตตัวกลมมีค่าเท่าไหร่ครับเห็นเลขไหมเป็นเลขอะไรเอ่ย ชูนิ้วก็ได้เลข สี่นะครับสี่จังหวะ โน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะนะครับนะ จำให้ได้นะครับโน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะ นะต่อไปครับ โน้ตตัวกลมนะผ่านไปแล้วนะอันต่อไปอันที่สองโน้ตตัวขาวมีค่าสองจังหวะ อ่าโน้ตตัวขาวเห็นนะ หัวมันขาวๆนะมีหางชี้ขึ้นฟ้านี่โน้ตตัวขาวมีค่าสองจังหวะต่อไปตัวที่สาม หัวดำๆเนี่ยที่เราเห็นกันที่เราพูดต้านนี่แหละโน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ จำให้ได้นะครับหนึ่งจังหวะนะ โน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ ต่อไปโน้ตตัวหยุดที่เราเห็นที่เราพูดคำว่าอึ้งเมื่อกี้เนี้ย โน้ตตัวหยุดมีค่า หยุดหนึ่งจังหวะนะครับอ่าจำให้ได้นะครับหยุดหนึ่งจังหวะหยุดคืออะไรคือไม่มีเสียงไม่มีเสียงอะไรเลยไม่ได้ตบมือเลยนะที่เราอึ้งกำมือไว้นะครับจำให้ได้นะ นะ จำให้ได้นะครับเด็กๆอ่ะก่อนจากกันไปครับอย่าลืม เข้าไปทบทวนดูใน YouTube ได้เลยนะครับนะครับ มี ปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับทาง เนี่ยครับ คิว อาร์ Code ทาง ไลน์ ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนนะครับวิชาดนตรีสอบถามได้เลยนะครับ ใบความรู้ นะครับ น้องไม่รู้ ฉีกขาดไปนะครับมาขอกับคุณครูได้เลยนะครับโทรมาได้นะครับอ่า วันนี้พอแค่นี้นะครับเด็กๆก่อนจากกันไปพนมมือขึ้นก่อนพนมมือขึ้นก่อนนะครับ อ่านักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะคุณครู สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนบ๊ายบาย